ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับนำเหรียญนะครับ2 บาท 60 ปีนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบรอบ 60 ปีนะครับปี 2530 นะครับที่บอกว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ ที่บอกว่าเป็นเหรียญขัดเงานะครับ ในแท้ที่จริงแล้วนะครับเป็นยังไงมาดูกันนะครับมีทั้ง เป็นภาพวิดีโอและทั้งเป็นภาพนิ่งนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เพื่อนๆนะครับ ความจริงในเหรียญนี้นะครับ เหรียญชนิด2 บาทปี 2530 นี้นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ถึง10 ล้านเหรียญนะครับ10 ล้านเหรียญนะครับ แต่ใน10 ล้านเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับน่าจะ ไม่มีใครทราบเลยนะครับว่านะครับจะมีอยู่จำนวน 10,000 เหรียญนะครับ 10,000 เหรียญนะครับที่เป็นเหรียญนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นเหรียญขัดเงานะครับหายากนะครับ นั้นนะครับ แท้ที่จริงแล้วนะครับดูนะครับภาพนิ่งนะครับลักษณะของเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญนะครับที่คมชัดนะครับ ผิวเป็นเงากระจกนะครับ ไม่ใช่เหรียญขัดเงานะครับแต่เป็นเหรียญเงากระจกนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ จะมีความคมชัดนะครับกว่าเหรียญธรรมดานะครับเนื่องจากนะครับ ลักษณะของพื้นผิวเหรียญนะครับพื้นผิวเหรียญจะเป็นเคลือบผิวด้วยนะครับเคลือบนะครับด้วยคิวโปนิกเกิลทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ จะเห็นนะครับความคมชัดก็คือตัวหนังสือนะครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับจะนูนขึ้นเด่นชัดนะครับ จะนูนขึ้นมาเด่นเหนือชัดนะครับ แล้วก็นะครับฉลองพระองค์นะครับ ก็จะ มีลักษณะเด่นชัดนะครับพื้นผิวเหรียญจะเป็นเงากระจกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตานะครับตา พระราชลัญจกรนะครับตา ที่ออกแบบและ เป็นตา มิ่งมงคลมหามงคลนะครับเฉลิมพระชนมพรรษาครบ60 ปีนะครับ ซึ่งออกแบบนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังโดยนะครับช่างของกรมศิลปากรนะครับ จะเป็นเหรียญแบบชนิด เบอร์นิคอยนะครับเหรียญพิเศษนะครับคือ จะมีผิว เงากระจกนะครับแต่ไม่ใช่เหรียญขัดเงานะครับ จัดอยู่ในเหรียญนะครับเหรียญกระสาบแบบพิเศษนะครับเบอร์นิคอยนะครับ เมื่อให้ท่านจำไว้นะครับจะเหมือนเหรียญขัดเงาทุกประการนะครับแต่ ไม่ใช่การขัดเงานะครับ พื้นผิวเหรียญจะคล้ายๆพ่นทรายนะครับ เงาเป็นผิวเงากระจกนะครับ จัดเป็นเหรียญหายากนะครับและมีราคาสูงนะครับ นะครับ เพื่อนๆนะครับถ้าเจอนะครับให้สังเกตตรงพื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญจะด้านนะครับและเป็น มีลักษณะคล้ายพ่นทรายนะครับจะเป็นจุดๆๆคล้ายๆพ่นทรายนะครับ ผิวเป็นเงากระจกนะครับ นี่นะครับ เพราะเหรียญจะเป็นเนื้อคิวโปนิกเกิลนะครับเคลือบหน้าหลังนะครับ เป็นตรงกลางจะเป็นไส้ทองแดงนะครับทองแดงและก็เป็นทองแดงบริสุทธิ์ 95% นะครับ น้ำหนักของเหรียญนั้นนะครับจะต้องถูกลดลงนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 7.24 หรือ 7.22 นะครับ เนื่องจากนะครับการทำปฏิกิริยาระหว่างคิวโปนิกเกิลกับ ทองแดงนะครับ จัดเป็นเหรียญที่หายากนะครับ ซึ่งนะครับราคาปัจจุบันนี้นะครับมีร้านที่ประกาศรับซื้อนะครับ ถึง 30,000 บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็ นะครับ ส่งไปแบบนี้นะครับส่งไปติดต่อขายให้กับทางร้านได้เลยนะครับ มีร้านที่รับซื้อนะครับไม่ต้องส่งมาให้ผมนะครับเพราะผมมีเยอะมากนะครับ สำหรับนะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็จะทำขึ้นให้เพื่อนๆนะครับได้เป็น ให้เห็นนะครับถึง จุด ความพิเศษของเหรียญนะครับจะได้ไม่หลงเข้าใจผิดนะครับ ถ้าท่านเพื่อน <coughs> ไปเจอเป็นเหรียญขัดเงานะครับเพื่อน นะครับ เป็นเหรียญปลอมนะครับถ้าขัดเงานะครับ จะต้องไม่ใช่เหรียญขัดเงานะครับแต่เป็นเหรียญ ผิวเงากระจกนะครับให้จำไว้ให้ดีนะครับเป็นเหรียญ ชนิดพิเศษนะครับเป็นเหรียญขัดเงาชนิดพิเศษเบอร์นิคอยนะครับ จะมีผิวเงานะครับนี่นะครับ เป็นความรู้นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆชมให้เต็มตาลักษณะของเหรียญจะเหมือนกับที่ท่านเห็นเพื่อนๆเห็นอยู่นี้ทุกประการนะครับ ผิวที่ พื้นเหรียญที่ท่านเพื่อนๆเห็นเป็นสีดำนั้นเกิดจากความเงานะครับไม่ใช่ว่าเหรียญมีสีดำนะครับ เหรียญจะ เกิดจากความเงานะครับให้เพื่อนดูเอาว่าเงาขนาดไหนนะครับถึงจะพื้นเหรียญเป็นสีดำได้นะครับ เป็นพื้นเหรียญไม่ใช่สีดำนะครับพื้นเหรียญจะเป็นสีขาวเงากระจกเลยนะครับ จะ คล้ายๆเหรียญพ่นทรายขัดเงานะครับ นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบกรุณากดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนำความรู้นะครับ สิ่งใด มีเหรียญไหนที่เพื่อนๆอยาก เห็นอยากรู้นะครับให้นะครับ แจ้งมานะครับผมก็จะ นำมาให้เพื่อนๆเห็นนะครับถึง เสาะแสวงหาถึงของจริงมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดนหลอกนะครับ เพราะว่าเหรียญพวกนี้นะครับ อยู่ที่ตลาดเปิดท้ายตลาดคลองถมนี่เยอะแยะนะครับทุกวันนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูเอาไว้นะครับ ท้ายนี้ก็ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการนำความรู้ในคลิปต่อๆไปมาลงให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูต่ออย่างเต็มตานะครับขอบคุณครับ